พี่ชอตเอส ชวนออมคิริน การันตี Club Friday The Series สี่ หรือรักแท้จะแพ้ความต่าง สนุกมีข้อคิดดีๆ
กลับมาติดตามกันต่อค่ะสำหรับ อี เอฟ เอ็ม on ที วี ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาอัปเดต ซึ่งเป็นซีรีส์ดีดีมาก
พูดเลยนะจ๊ะ ในรอบ สองสาม ปีที่ผ่านมาถ้าเกิดพูดถึงซีรีส์ในเมืองไทย ทุกคนก็ต้องถึงเรื่องนี้หรือเปล่า
Club Friday The Series สี่อ่าซีรีส์สี่นะคะตอนหรือรักแท้จะแพ้ความต่างนะคะ
อ่าครับ
คู่ที่หนึ่งเราก็ได้ไปสัมภาษณ์โฟกัส แล้วก็รวมถึง
แล้วก็ น้องนี่แน็ก
อ่า น้อง
ไม่ใช่แน็กเก้า
ไม่ใช่น้องแนท น้องก้าวจิรายุไปแล้ว
เอ อ
ทีนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันกับคู่อีกหนึ่งคู่ค่ะ นั่นคือคู่ของน้องออม
ใช่แล้วนะครับ
แล้วก็รวมถึงคิรินด้วยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดครับ หัวเรือใหญ่อย่างพี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาที่อ่องรักนะครับ
ค่ะ
ได้ยกกองมาถ่ายทำ Club Friday The Series สี่ครับตอน หรือรักแท้จะแพ้ความต่างนั่นเอง ซึ่งเป็นรักคู่ที่ สอง ไปถ่ายทำกันที่ศูนย์หลวงรเก้านะ คู่นี้เนี่ยขอบอกเลยว่านางเอกคือนี่ฮอตมากตอนนี้
น้องออม
ออมสุชาพระเอกคือ
คิริน
คิรินไซมอนนั่นเองครับ มาร่วมกันถ่ายทอดความรักนะในเรื่องของความต่างของด้านภาษา
ค่ะ
ที่บางคู่เนี่ยเป็นอุปสรรคปัญหาทำให้ไม่เข้าใจกันได้ในอยู่นะรายละเอียดตอนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรซาบซึ้งขนาดไหนนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราไปฟังพี่ชอตพี่เอสและก็นักแสดงพูดถึงความรู้สึกกันครับ
ในเรื่องของความต่างเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของความต่างภาษาหรือต่างวัฒนธรรมนั่นเองนะฮะจะเห็นได้ว่าแบบว่าตัวพระเอกผมก็จะเป็นแบบว่าฝรั่งที่พูดไทยไม่ค่อยชัดลองให้เขาพูดได้นะอันนี้ casting นานมากนะครับก่อนเราจะลงตัวที่พระเอกคนนี้ได้นะฮะส่วนน้องออมเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าตัวแทนของผู้หญิงไทยนี่แหละครับที่ว่าเออเกิดมีความรักกับแบบว่าคนต่างชาติ แล้วก็ปัญหาของคนสองคนที่มีเอ่อ เติบโตมาต่างวัฒนธรรมกันนะอันนั้นคือที่มาของของความต่าง แล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้น คนสองคนนี้จะผ่านมันไปได้หรือเปล่านั่นคือเรื่องราวของเรื่องนี้ครับ
เขาเขาเตรียมรอโดนเชือดเออก็เขาโอเคค่ะเขาแบบเล่นเล่นเล่นดีเลยแล้วเขาก็ทำให้เราเชื่อได้ว่าแบบคือเขาแบบฝรั่งฝรั่งดูดูดูเหมือนจะพูดไทยไม่ได้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดเก่งมากค่ะพูดไทยเก่งมากแล้วก็
นี่เข้าใจตลอดเลยนะเนี่ย
ใช่นินทาอะไรไม่ได้นะคะเข้าใจแบบว่าคำแบบสำนวนอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจหมดเลยค่ะ
อืม บอกว่าพี่คิรินเป็นคนขี้แกล้งด้วย
อ๋อ ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างอย่างซีนเมื่อกี้เป็นซีนที่แบบคือต้องต้องเลอะต้องเลอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าห้ามโดนหน้านะนี่ก็จะเอามาโดนหน้าเอาอย่างเดียวเลย <laughs> พวกโคลนพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แกล้งกัน
แต่ว่าการร่วมงานก็เคมีลงตัวฮะ
ได้ค่ะลงตัวค่ะ
เป็นคู่ที่ถ่าย คู่แรกแต่ปิดกล้องคู่สุดท้ายก็ก็ไม่หนักใจครับเพราะว่าตัวคิรินนี่เรา cast กันเองเลยคือเป็นเป็นคนที่เราเรียก cast เลยอะไรอย่างเงี้ยส่วนออมก็เคยทำงานด้วยแล้วก็ค่อนข้างง่ายมันยากตรงที่ คิรินเป็นคนพูดชัดต้องทำไงให้พูดไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเราห้ามเมาเขาเลยนะเขารู้ทุกอย่างแบบรู้ดีกว่าคนไทยบางคนอีกรู้ทุกอย่างศัพท์นั่นศัพท์นี่รู้หมดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
รู้สำนวนบางสำนวน
ก็ดีใจเพราะกำกับง่ายมากทั้งคู่เลยครับ
จริงๆแล้ว Club Friday ก็ยังมีมุมน่ารักน่ารักค่ะสำหรับซีซั่นนี้เนี่ยเราก็เลือกความน่ารักขึ้นมา ประเดิมสำหรับซีซั่นสี่กัน หรือรักแท้จะแพ้จุดๆๆเนี่ยในแง่ของความต่างค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนหลายๆคู่จะต้องเคยเจอเคยเจออย่างน้อยการที่คนสองคนจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมันต่างคนต่างที่มาที่ไปต่างความรู้สึกนึกคิดกันยิ่งอันนี้ต่างประเทศต่างชาติต่างศาสนาต่างทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับจูนกันแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคู่ก็คงจะพ่ายแพ้กันไปก็มี หลายคู่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้งั้นเรามาดูกันว่าสามคู่นี้นะคะก็จะมีออมกับคิรินมี
พี่มอสกับน้องญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นอ่าครับน้องก้าวกับโฟกัสครับผม
ค่ะแล้วก็ ก้าวกับโฟกัสค่ะ มาดูกันว่าคู่ไหนบ้างจะผ่านและคู่ไหนบ้างจะไม่ผ่านค่ะอย่าลืมติดตามดูนะคะ
อ่ะหรือรักแท้จะแพ้ความต่างน่าติดตามมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าทางคิรินเองแล้วก็ออมเองเนี่ยก็ต่างเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเคมีที่ดูน่าจะเข้ากันเนาะ
คิรินก็จะเป็นผู้ชายแบบอ่าเขาเรียกว่าอบอุ่นเล็
เล็กๆอย่างนี้
กๆ ยิ้มน่ารักยิ้มและสร้างความอบอุ่นให้
ถูกต้องนะครับอ่ะเรื่องจริงเรื่องนี้โดนใจใครนะครับก็รอดูได้กับ
อืม
Club Friday The Series สี่นะฮะหรือรักแท้จะแพ้ความต่างนั่นเองครับแต่เรื่องราวเป็นอย่างนี้พี่ด้า
ค่ะ
พอพูดถึงออมปุ๊บเนี่ยเราต้องจัดอันดับให้นางเลยนะเพราะตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เล่นฟูลเฮาส์วุ่นรัก
อืม ค่ะ
วุ่นนักรักเต็มบ้าน
อืม
ก็ทำไมดังเปรี้ยงปร้างไปแล้วตอนนี้ที่จีนนี่ออมดังมากๆใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยออมดังมาตั้งแต่เรื่องนี้แล้วนะ
มีแฟนคลับชาวจีนเยอะมากๆจริงๆนะคะ
Yes or No
Yes or no ก็คือตอนนู้นเขาก็เป็นคู่จิ้นกันกับตีน่า
ถูกต้อง
ตินาเนี่ยนะคะ ก็ตอนนู้นด้วยความที่พล็อตเรื่องเนี่ยเป็นหญิงกับหญิง ในเมืองจีนยังไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องพวกนี้ทำให้แบบสร้างความฮือฮาพอหนังเรื่องนี้เข้าไปที่เมืองจีนนะคะ
ใช่ ถูกต้อง
สร้างความฮือฮาเยอะมาก
ใช
ทำให้กระแสคู่จิ้นเนี่ยดังระเบิด
่
แล้วก็ทั้งคู่ก็มีแฟนคลับที่เป็นแบบเป็นแบ็คอยู่ที่เมืองจีนเยอะมากจริง
ล่าสุดจ้ะกับการประกบคู่กับไมค์พิรัตน์เนี่ยนะในละครที่ฟูลเฮาส์ที่อ๋องบอกไปบอกเลยว่ากระแสความฮอตของคนทั้งคู่เนี่ยทวีความรุนแรงแบบสุดขีดเหมือนพายุเฮอริเคนถล่มวังค้างคาวเลยนะแก
ค่ะ ค่ะ เออ
บอกเลยแฟนๆเนี่ยลุ้นให้รักกันนอกจอฉันพูดเลยถ้ารักกันจริงค้างคาวไม่มีที่อยู่แล้วนะ
ใช่ ซึ่งงานนี้ก็เลยมีข่าวเมาส์กันออกมาแบบสนั่นปัตตภีเลยนะ
<laughs> ถูก
เธอเธอมาถล่มวังข่าวฉันต้องไปสนั่นปัตตภีละ
จริงๆ
สร้างความไม่พอใจกับแฟนคลับของชาวจีนแบบสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม
อูตาย
คือเขาชื่นชอบคู่จิ้นคู่เก่าอย่างออมและตินา
เออ
ถึงขั้นแท็กทีมเม้นข้อความไปด่าไมค์พิรัตเลย
I hate you
I hate you uh, my D'Angelo
My D'Angelo I hate you
คือเป็นข้อความแบบรุนแรงก็ไม่รู้เหมือนกันค่นกลางอย่างออมเนี่ยจะว่ายังไงบ้างนะคะ
ใช
เดี๋ยวไปฟังจากออมเลยค่ะ
ครับ
เป็นเป็นรูปเราที่ถ่ายขึ้นมาใหม่ เป็นภาพสวยๆ แล้วก็เป็นคล้ายๆกับไลฟ์สไตล์บางบางบางช็อตก็จะมีแบบเออตอนตื่นนอนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นช็อตสตูดิโอบ้างก็คืออยากจะอยากจะให้แฟนคลับคือทำตามความเรียกร้องแหละ คือมีแฟนคลับหลายๆคนอยากอยากให้ทำออกมาค่ะ
เซ็กซี่
ไม่ไม่เลยพยายามแล้วแต่ทำไม่ได้
ยังไง เห็นเราจัดส่งแบบมือเป็นระวิงเลยตอนนี้
อ๋อใช่ คือจริงๆก็มีทีมที่ทำให้แหละค่ะ แต่หนูหนูหนูชอบหนูชอบทำอะไรพวกนี้มันแบบมีความสุขแบบชอบแบบว่าชอบห่อเองชอบทำอะไรเองแบบเซ็นเองทุกเล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แสดงว่าการตอบรับตอบรับดีมาก
ก็ก็ก็ดีนะคะ ตอนนี้รอรอกันก่อนนะคะกำลังทยอยส่ง <laughs> ออมก็มี distribute ที่ที่จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรับไปที่แบบไต้หวันหรือฮ่องกงอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็ ก็มีของไม้ก็มีค่ะ แต่ว่าโปรเจกต์ในอนาคตก็อาจจะทำร่วมกัน แต่ต้องต้องดูกันอีกทีสงสารไหม
แสดงว่ามี
<laughs> ไม่โดนเยอะ <laughs> ก็ส่วนใหญ่ไม้จะโดนโดนเม้งโดนงอนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบเหมือนเล่นกับออมออมต้องคู่กับตีนานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออกตัวแทนตีนาอย่างนี้
ไหม
อ่าอะไรแบบนั้นแต่
ไม่ว่าไงบ้าง
ไม่เขาก็มีแบบไม่ทำอะไรก็ผิดอะทำไมทำไมต้องว่าไม่ด้วยอะไรคือเขาเขาด้วยพื้นฐานเขามีความแบบเป็นคนขี้งอนอยู่แล้วด้วยอะค่ะขี้น้อยใจง่ายอะไรอย่างเงี้ย เออแต่เขาก็สู้นะหลังๆเขาก็ออกออกตัวสู้อยู่
แต่แฟนคลับเราก็ไม่ได้โจมตีไมค์อย่างแรงใช่ไหมครับ
ก็ ก็มีหลายเลเวลอะค่ะใช่อย่างในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่า จริงๆแบบ I hate ไหมแท็กแท็กแท็กอะไรอย่างนี้แบบว่า
แต่ก็ไม่มีแฟนคลับของทั้งคู่จิ้นไมค์ออมกับคู่จิ้นไมค์อันปะทะกันไฟกันใช่
ไฟกันอะไรเงี้ย
อันนี้ยังไม่ไม่ไม่ค่อยแน่ใจอะค่ะแต่ว่าก็เอาว่าไม่ไม่ถึงแบบเลวร้ายขนาดนั้นแต่แค่บอกว่าอยากให้ออมทำงานกับตินานะอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ
ไหม
เราคนกลางมีเคลียร์ไงบ้างไหมคะทั้งทางฝั่งไม้ทั้งฝั่งแฟนคลับ
เครียดจัง
ลำบากใจไหม
<laughs> เครียดจังคือก็คือก็ไม่อยากให้น้อยใจออมอะค่ะในอารมณ์ที่แบบว่าทำไมแบบว่าลงรูปแต่กับไม้อย่างเดียวหรือว่าไม่ลงรูปกับตินาอะไรเงี้ยก็จะมีน้อยใจบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ ความจริงแค่ไม่ได้เจอกันมากกว่าแบบช่วงจังหวะการทำงานไม่ไม่ได้เจอตินาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
อ่ะแต่พูดก็พูดตอน yes or no อ่ะฉันคิดจริงนะคบกันจริงปะเนี่ย
ดูพอดูแบบเคมีได้อะแล้วมันดูแบบกลมกลืนเหมือนเป็นแฟนกันจริงๆอะ
ใช่ จริงแต่มีข่าวบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
เออ ว่า
ว่ามันเขาคบกันแบบ
จริงเหรอ
อืม
เธอก็จิ้นไป
ระยะเดียวแบบสั้น
อ๋อแป๊บเดียวนะ <laughs> ไม่ต้องกระซิบหรอกว่าฉันก็พูดกันออกมา
ๆเอาเหรอ แต่ฉันชอบที่ไหนรู้ป่ะป้องปากแต่ป้องด้านนี้นะแต่คุณดูเห็นหมดเลย